จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับหมายถึงเรื่องที่ผมเคยนำเสนอแล้วและมีความคืบหน้าของข่าวนี้ครับจะมีการนำเสนอเป็นช่วงของการขยายประเด็น และก็เรื่องที่ผมติดตามมาและมีคนให้ความสนใจมากคือเรื่องราวของรถไฟความเร็วปานกลางนะครับจีนลาวนะครับ ซึ่งมีคนสนใจมากในเรื่องนี้ครับ ล่าสุดนี้ทางด้าน Manager ออนไลน์ก็ได้มีการติดตามเรื่องนี้ครับเป็นความคืบหน้าเพราะว่าวันที่2ธันวาคมนี้ครับเขาจะได้มีการ แล่นรถไฟหลังจากที่มีการทดสอบนะทดลองแล้วนะครับขอย้ำว่าเป็นรถไฟความเร็วปานกลางนะครับไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงเพราะว่าความเร็วอยู่ที่ประมาณ200กว่ากิโลต่อชั่วโมงครับถ้าเผื่อความเร็วสูงนี่ต้อง300อัพนะครับ รถไฟลาวจีนเปิดอย่างเป็นทางการอ้าวในบอกว่าวันที่2ธันวาคมนะครับ บอกว่าเปิดนี่คือวันที่2แต่ว่าจะเปิดอย่างเป็นทางการให้วิ่งจริงๆให้บริการจริงๆนี่ครับก็คือ3ธันวาคมเริ่มให้บริการในประเทศก่อน2เที่ยวต่อวันครับนะ โดยบ่ายเมื่อวานนี้ครับบ่ายเมื่อวานนี้ ทางด้านไพโซไขคำพิทูลครับรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก็เป็นหัวหน้าคณะเตรียมพิธีเปิดโครงการรถไฟลาวจีนและก็ทางด้านท้าวอ่อนจันทร์คำพาวงศ์ครับรองเจ้าแขวงหลวงน้ำทาได้ร่วมเป็นประธานในการประชุมสำรวจสถานีรถไฟที่เขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นแดนงามแขวงหลวงน้ำทาครับ ที่ประชุมได้มีการรับฟังความคืบหน้าจากส่วนงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมความพร้อมเปิดใช้ทางรถไฟลาวจีนนะครับในด้านต่างๆอย่างเช่นการเตรียมความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานความพร้อมของบุคลากรระบบของการตรวจตราผู้โดยสารขาเข้าขาออกระบบตรวจตราสินค้าโดยในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ครับจะเริ่มมีการทดสอบระบบของการตรวจตราเอกสารสำหรับสินค้าจากนั้นจะมีการทดลองขนส่งสินค้าครับ ซึ่งตอนนี้ทางไทยเราก็ทางด้านคนไทยเราที่เป็นประธานสมาพันธ์โลจิสติกก็ได้มีการทดสอบนะครับขนส่งสินค้าเช่นเดียวกันครับในฝั่งไทยเชื่อมต่อไปที่ประเทศลาวก็เชื่อมต่อไปที่ประเทศจีนต่อไปครับ โดยที่ทางด้านรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสปป.ลาวก็บอกว่าหลังจากที่ได้รับฟังการรายงานจากทุกภาคส่วนแล้วที่ประชุมสรุปว่าเส้นทางรถไฟจีนลาวนี้ครับมีความพร้อมเปิดให้บริการแล้วโดยมีกำหนดให้เปิดบริการอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่3ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นทีนี้เราไปดูบรรยากาศครับเบื้องต้นนะครับนี่ แม่ดูดีมากทีเดียวครับ เบื้องต้นนี้ขบวนรถไฟขนส่งผู้โดยสารจะให้บริการเฉพาะช่วงเส้นทางในประเทศก่อนจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงแขวงหลวงน้ำทาก่อนนะครับเนื่องจากว่ายังมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมีรถไฟวิ่งให้บริการวันละ2เที่ยวส่วนขบวนขนส่งสินค้าข้ามประเทศระหว่างลาวกับจีนนั้นจะเริ่มให้บริการวันละ2เที่ยวเช่นกันแต่ละเที่ยวจะสามารถขนส่งสินค้าได้ 2,000 ถึง 3,000 ตันครับอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านท้าวไพโซไขคำพิทูลนะครับยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องของอัตราค่าโดยสารของรถไฟลาวจีนซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการพิมพ์เผยแพร่ไปแต่ว่าเป็นราคาที่ พูดง่ายๆว่า ประเมินกันเองครับไม่ใช่ราคาที่เป็นทางการที่รัฐบาลลาวเป็นผู้ประกาศครับเพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ก็ยังไม่ประกาศเลยครับ และก็ก่อนหน้านี้ในวันที่ 17 พฤศจิกายนครับหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมสภาแห่งชาติลาวสมัยสามัญครั้งที่2นะครับทางด้านสายสมพรพรหมวิหารประธานสภาแห่งชาติได้นำสมาชิกสภาแห่งชาติขึ้นไปทดลองนั่งรถไฟขบวนล้านช้างครับจากสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ไปจนถึงสถานีวังเวียงเพื่อเป็นการทดสอบระบบครับ นี่ก็มีการประชุมกันและก็มีการทดลอง นั่งทดสอบสมรรถนะของรถไฟนะครับนี่เส้นทางรถไฟลาวจีนนะครับ โดยทางด้าน โพไซไขคำพิทูลนะครับหัวหน้าคณะเตรียมพิธีเปิดโครงการรถไฟลาวจีนประชุมตรวจสอบ สถานีที่บ่อเต็นเมื่อวานนี้ครับนะฮะ และก็หลังจากนั้นก็มาเยี่ยมชมจากการประชุมแล้วก็มาเยี่ยมชมที่สถานีบ่อเต็นครับว่ามีความพร้อมมากน้อยเพียงใดครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของทางด้านรถไฟและขณะเดียวกันพนักงานต้อนรับนะครับเขาเองก็มีการรับสมัครนะครับและก็มีการผ่านการเทรนนิ่งเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาก็มีทั้งที่เป็นสาวจีนและก็สาวลาวด้วยครับหน้าตานี้ผมรายงานไปแล้วนะว่าตอนนี้เขามีการเทรนนิ่งเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนหน้าตาของรถไฟความเร็วปานกลางนะครับก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะหน้าตาของรถไฟความเร็วปานกลางเป็นสีธงชาติของสปป.ลาวนะครับมีสีน้ำเงินสีขาวและก็สีแดงครับเป็นสีธงชาติของสปป.ลาวครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทางด้านพี่น้องชาวลาวนะครับที่ได้รถไฟนะฮะถึงจะมาช้าแต่ก็เรียกว่าก้าวหน้ากว่าไทยเราด้วยซ้ำไปทางที่เรามีรถไฟมานานแล้วนะครับแต่ว่าจีนทางด้านลาวนี่เพิ่งมีรถไฟครับแต่ว่าก้าวหน้ามาทั้งทีมาเป็นรถไฟความเร็วปานกลางเลยครับผมแม่เยี่ยมจริงๆครับวันที่3ธันวาคมให้บริการวันละ2เที่ยวนะครับจากทางด้านเวียงจันทร์ไปที่ทางด้านหลวงน้ำทาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีบ้านแล้ว หลังจากที่ทำงานแล้วเกษียณอายุราชการนะครับและก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเราเพราะว่าไปมาก็สะดวก infrastructure ประปาไฟฟ้าก็ครบครันนะครับอยู่ใกล้ทางด้านบิ๊กซีโลตัสต่างๆนะครับ ไปเลือกซื้อที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับเป็นโครงการต่อยอดจากโครงการ1หน้าวัดบ้านตำแยนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันครับ ถึงจะเป็นบ้านเดียวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับวงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนนะครับลองคิดดูขนาดบ้านผม2ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยนะครับแต่อันนี้คือบ้านเดียวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มและก็จะมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบไฟฟ้าไร้ท่อทั้งหลังพื้นบ้านนี้ใช้แกรนิโต้ครับติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับและก็ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับทั้งมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านอยากเห็นความก้าวหน้าความคืบหน้าของโครงการนี้ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง ตัวเครื่องยนต์ 3.0 นี้ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 ก็ให้แรงม้าสูงถึง 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้ง เกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงเขาเรียกว่ารุ่น Highlander ครับแล้วก็มีแบบออฟโรดเขาเรียกว่า V-Cross แล้วก็มีรถอเนกประสงค์ครับ MPV เรียกว่า All New Mu X ตัวใหม่ครับ ปรากฏว่าล่าสุดนี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทางด้าน Isuzu เขาได้มีการปรับโฉมใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับก็คือว่าเปลี่ยนแปลงภายนอกและก็ภายในตัวกระจังหน้าก็ปรับปรุงให้ดูสวยงามขึ้นและก็เพิ่มสีมีสีเทาด้วยครับผมแล้วก็ลายล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่ขอบยางเป็น18นิ้วครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้นะครับทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกรับรองไม่ผิดหวังสวยและก็ล้ำยุคล้ำสมัยมากทีเดียวนะครับเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริก